โอ๊ย โอ๊ยไม่มีตังค์เลย ถ้าเราหาเงินภายในอาทิตย์นี้ไม่ได้เขาไล่เราออกแน่
แล้วพี่จะหาเงินจากไหน
มันมีของอยู่ล็อตหนึ่งเขาบอกว่าขายดีมาก
ของของอะไรแบรนด์อะไร
ก็แบรนด์ดังแหละ
เอาละค่ะทุกคนนะคะ ก็มาสู่นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ของครีมกระปุกตัวดังตัวนี้นะคะ ครีมสีฟ้าในตำนานยันโคตรรุ่นพ่อรุ่นแม่พวกเราใช้นะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ คุณพี่ชวีนะคะ บอกว่าใช้มาสองเดือนแล้วผิวขาวขึ้นจริงค่ะ นี่คือตัวอย่างคนที่ใช้งานแล้ว ปุงปังปูริเย่มากเลยนะคะ
เลิศเลิศเลยค่ะ
คุณพี่วาลีเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มลองใช้ ใช้ดีมาก ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ปังปังปังปุริเย่เลย
เอ๊ะอันนี้อะไร ใช้แล้วผดขึ้น อืม
คุณพี่อาจจะไปใช้ของแบบตัวอื่นมาหรือเปล่าคะ คุณพี่ลองเช็คดีๆก่อนนะคะ
ครีมของเรามีรับประกันมีใบรับรองแพทย์อย่างดีเลยค่ะพี่อันนี้
นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะ มันมันไม่มีผิด มันแบบผื่นมันไม่มีขึ้นนะคะ
อ่าสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
เออมึงจำได้ปะอีครีมที่กูฝากมึงซื้อตอนนั้นน่ะอีที่ราคาสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ อืมมึงจำวันส่งได้ปะตอนนี้มันก็ผ่านมาสิบสี่วันแล้วนะเขาส่งตอนไหนอะมึง
นั่นดิมึงโดนโกงปะเนี่ยเราโดนโกงปะ
หรือว่าเราโดนโกง มึงกูว่าร้านก็ดังอยู่นะ
เออมัน
จะโดนโกงจริงเหรอ
นั่นดิ นี่มึงเขากำลังไลฟ์สดอยู่
อืม
ฮะ แต่เขาก็ไลฟ์ขายปกติปะ
เออ
อ้าวแล้วทำไมของเรายังไม่ได้อะ
นั่นสิ แล้วก็เห็นเขาก็ไลฟ์สดปกตินะทำไมทำไมทำไมเขาถึงแบบมาส่งให้เราไม่ได้วะ
เออ
นั่นคือประเด็น
นี่มึงเขามีเมนบอกใช้แล้วหน้าแดงผุดขึ้น
ฮะ จริงปะ
มึงว่าครีมกวนปะ
หรือจริงๆแล้วครีมกวนหลังบ้านเงี้ยเหรอ
เออ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ชัวร์กวนค่ะหนูชัวร์
กูว่าครีม ดีนะไม่ได้ของอุ้ยแต่กูก็เสียดายตังค์อ่ะ มึงเข้าใจปะ
ก็ เออต้องสี่ร้อยกว่าบาทอะ
สี่ร้อยกว่าบาทอีดอกเสียดายตังค์
เก็บไปแจ้งความค่ะเก็บไปแจ้งความ
เหนื่อย
<laughs> เอาล่ะจนปีเรืองแสงหอมบลูเบอร์รี่เฮ้ โอ้ยอยากไปเที่ยวจังเลย พี่จ๋า ไม่ไหวแล้วอยากไปเที่ยว พี่จ๋า
นี่ไง แกถามว่าอยากแกอยากไปพัทยาใช่ป่ะฉันเจอเพจอะไรพูลวิลล่าให้เช่า ในราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ
ห้าพันห้าพันสามพันสองคืน
้
แล้วก็มีอะไร มีรถให้เช่าในราคาห้าพัน แกสนใจไปกับ
แรงมากน่าสนใจมาก
แกสนใจไปกับฉันไหมไปสนไปกับฉันไหม
แล้วเราจะจ่ายกันยังไง
ห่างกันคนละครึ่ง
ฉันไม่มีตังค์แล้ว
เลยราคาแค่นี้อ่ะราคาแค่นี้เองแกมันถูกสุดๆแล้วพูลวิลล่าเลยนะ
ก็ได้แล้วมันมีอะไรดีอีกหรือไม่อย่างไร
แกจะได้แบบเออถ่ายรูปลงโซเชียลอวดเพื่อนชาวบ้านเขา
โอ้ว้าวแบบใหม่มากได้เลยพี่สาวพี่แอน
นัดวันไหนเลยเอาวันนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้เลยเดี๋ยววันนี้ขอไปบูชาลัทธิซาตานองค์หญิงปี้ใหญ่ก่อน
โอเคแล้วตกลงกันแล้วนะห้ามบิดนะ
ได้เลย
โอเค
พี่สาวไหนล่ะบ้านที่พวกเราจองไว้
ตามหมุดก็ใกล้ถึงแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วที่พวกเราโดนหลอกเหรอแล้วไหนสระน้ำล่ะพี่
ไหนบ้านน่ะไหนทูวิลล่า
นี่มันกระต๊อบสวงสี ที โอ เอ ก็ยังซีดอยู่เลยนี่มันเรื่องบ้าแล้วกันเนี่ยโอ้ no
นี่เราโดนหลอกเหรอ
โอ้ no fuck it
เดี๋ยวเรา
ทำยังไงกันต่อดีเพจอยู่ไหนเหรอ
เปิดหาเพจแป๊บนึงนะ
โอ้ no
อีหนู เพจมันปิดไปแล้ว เราทำอะไรกันได้บ้าง
คือโดนโกงวันนั้นมันเศร้ามากเลยพี่ผมอยากจะไป Skibidi Toilet แล้ว
เราจะยังไงต่อดีล่ะเราทำอะไรได้
มันเศร้ามากเลย มันน่าเศร้ามากเลยทำไมเราต้องโดนโกงตังค์เราก็ไม่มีแล้ว
เออ โดนโกงเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้ว
นี่สองคนเพิ่งโดนโกงชีมาสี่ร้อยกว่าบาทคุณพี่
จริงเสียดายมาก
นี่ก็โดนโกงมาเหมือนกัน
แบบใหม่มาก พวกเราโดนโกงมาประมาณห้าหกพันหมื่นล้าน
เรื่องอะไรอ่ะ
วิลล่า
คูวิลล่า
ก่อนเนี่ยราคาถูกอะเออแล้วเราก็เลยสั่งเอ้ยเลยเราก็เลยจองแล้วทีเนี้ยเราไปสถานที่จริงอะเราไปถึงแล้วใช่ไหมคือ
อ๋อ
มันไม่เหมือนในรูปอะแล้วทีเนี้ยจะตามหาเพจใช่ไหมเพจคือหายไปแล้วอะ
คือ
เหมือนกันเลย
ปืดปืด
ไลฟ์สดปิดหายหาไม่เจอ
อ๋อ มันน่าเศร้ามากเลย
แก๊งเดียวกันปะเนี่ย โดนหลอกคนหลอกมีแก๊งเดียวกันปะ
เราลองเอาโทรศัพท์เพจที่บล็อกแล้วก็หยิบมาให้ดูดีไหม
ไม่ล่ะเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวพี่หา
ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย กรูสกิบดีด็อกด็อกด็อก yes yes
นี่ปะใช่สองคน นี้ปะ ใช่ปะ
เอ้ย หน้าเหมือนเจ้าของเพจ
คนเดียวกันจริงด้วย
จริงปะเนี่ย
โอ้ เรื่องจริงหรือนอกจากจะโกงพูลวิลล่าแล้วยังจะไปโกงค่า
โกงครีมอีก
ทีมอีกโอ้พระเจ้า
รวมตัว ต้องรวมตัวกันไปแจ้งความแล้วล่ะ
เราก็ไปกันเลย
ไปค่ะ
เย
ถามกันขนาดนี้
แจ้งความ
้
วับ ครับจ่าเฉยครับวันนี้มาขออนุญาตมาแจ้งความครับ เนื่องจากว่าผมโดน โกง มันเศร้ามากเลย ช่วยกรุณา ช่วยหน่อยได้หรือไม่
รับทราบครับ หยุดเดี๋ยวนี้